สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon The Last Fire Red versus โอเค ทุกคนคงสงสัยนะว่า part นี้ผมมาทำอะไร ในเมื่อเราชนะลีกแล้วนะ ก็ชนะไปใน part ที่แล้วนะ นี่ได้มา แปด เข็มกลัดแล้วเราก็พิชิตลีกไปแล้ว part นี้ผมจะพาไปจับพวกโปเกมอนที่ตอนแรกเราเข้าไปจับแล้วมันจับไม่ได้นะ อะไรเนี่ยผมยังไม่ได้เรียนท่า Surf นะ เดี๋ยวขอเรียนท่า Surf แป๊บหนึ่ง มันจะมีความสำคัญนะ ในการที่จะพาเราไปจับโปเกมอนต่างๆ ยูดไป เออเรียนให้ตัวนี้นะ เปลี่ยนกับท่านี้ไป โอเค เรียนเรียบร้อย ไปกันเลย ในการจับเราก็ต้องมี Master Ball มาด้วยนะ นี่จะเป็นจุดแรกที่ผมจะพามาจับ ในถ้ำแบบนี้ก็จะมีพวกโปเกมอนในตำนานอาศัยอยู่นะ หลับไหลอยู่ เจอแล้วตัวแรก คาตานะ จับไปเลยนะ เราจะไม่เสียเวลามัวแบบ เอ่อ ต่อสู้ให้ เอช พี น้อยแล้วค่อยจับนะ เราจะใช้เป็น Master Ball เลยเพื่อความรวดเร็ว โอเค ได้มาตัวหนึ่งแล้ว แล้วมันก็จะมีไอเทมวางไว้ เดี๋ยวเราไปที่ตัวที่สองกันเลยนะ ตัวที่สอง อยู่ตรงไหนวะ <laughs> จำไม่ได้ ตรงนี้หรือเปล่า โอเค น่าจะมาถูกแล้ว ทางนี้นะ คัดไป แล้วเราจะขึ้นไปข้างบน ก็ตัวที่จะพามาจับส่วนใหญ่ก็เป็นโปเกมอนในตำนานทั้งหมดนะ จะเข้าไปในนี้ นี่ จุดที่สองนะ จุดพวกนี้ก็คือผม survey มาแล้วนะ survey มาก่อน แล้วก็พามาจับนะ ตัวนี้เป็นการ์ดอน Master Ball ไป โอเค จับมาได้แล้ว การ์ดอน การ์ดอนภาค Emerald ไอเทม ไอเทมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นไอเทม mega ของตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อย่าไปสนใจ part นี้เรามาจับโปเกมอนตำนาน มาจุดนี้ เอ้ย ไม่ใช่นะ ผิดจุด ต้องมาจุดนี้ มาจุดนี้ แล้วเราก็จะลงทางนี้เลย ในแผนที่ของเอ่อภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะไอจุดจับโปเกมอนในตำนานแบบนี้ อันนี้จะเป็นจุดที่สาม ก็ถ้ามันไม่ครบทุกจุดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผม survey มาแล้วผมเจอเท่านี้อาจจะมีจุดที่ผมพลาดไปนะ ตัวนี้เป็นซีการ์ดนะแต่ว่าไม่ใช่ร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นร่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ โอเคจับได้แล้ว มันก็โผล่มาในภาค เอ็กซ์ วาย นะ แล้วก็มีไอเทมเมกาของนิโดคิง เดี๋ยวผมดูหน่อยมันยังมีจุดที่เราไอ้นี่อยู่เปล่าที่เราพลาดนะ จากที่มองดูแล้วไม่น่าจะมีจุดที่ผมพลาดนะ ตามที่ survey มา โอเคนั้นเดี๋ยวขอพาไปจับอีกสองตัวตรงนี้นะ สองตัวตรงนี้จะเป็นการจับแบบโปเกมอนในตำนานนะที่มันแบบว่าไม่ได้อยู่ในรูถ้ำที่เราเข้าไปไม่ได้ตอนแรกนะ มันจะอยู่ด้านนอกเลยอันนี้ คือเราไปจับได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ ทุกคนคงรู้แหละว่าใน นี่ในที่นี้มีโปเกมอนอะไรหลับไหลอยู่นะ มันก็จะเป็นอ้าว <laughs> เจอโปเกมอนไอ้บ้า เดี๋ยวจะฉีด Repel ก่อนนะ Repel อยู่ไหน max ไปเลย มีเยอะนะ max Repel ในนี้นะในนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้านะ ก็จะมีโปเกมอนในตำนานของไฟฟ้าหลับไหลอยู่ อยู่ในนี้นะ ไดนาแม็กนะ เอ้ยเงานี้ โอเคเข้าไปสู้เลยอ่าเป็นคาบูโปเกโคนะ ที่จริงไม่ได้ตั้งใจมาจับโปเกมอนที่มันอยู่ในไดนาแม็กนะ แต่ว่าเงามันเป็นแบบโปเกมอนในตำนานคาบูโปเกโคนะเลยเข้ามาสู้ โอเวอร์เฮดไป เป็นโปเกมอนในตำนาน ของอาโรล่านะ ซึ่งผมจับได้ไปแล้วนะตัวหนึ่งตัวนั้นนี่จะเป็น ของคนละเกาะกับตัวนี้นะ แล้วก็คนละประเภทตัวนี้จะเป็นสายฟ้ากับบินมั้ง ใช้ท่าดาวก็ลัดไปนะ ตีไม่ค่อยเข้าเลยว่าทุกคน ทาน้ำแข็งไป มันเก่งอยู่นะตัวเนี้ย เราไม่เห็นตีเลยท่าน้ำแข็ง โอเค ทาไฟไปแล้วกัน โอ้โหมันเก่งมากเลยนะ เราต้องไดนาแม็กบ้างไหมเนี่ยเอาไดนาแม็กไม่ได้แล้วว่ะ เอาเลดไปตอนแรกยังไดนาแม็กได้อยู่เลยนะ เรียบร้อย ชูไม่ได้ แพ้เหรอวะเมื่อกี้ โอ้ ทุกคนอดเลย คาบูโปเกโค มันเก่งอะ คิดว่าจะ easy ซะละ เอ้า อันนี้เป็นโปเกบอลนะ แต่ช่างมัน มันไม่ใช่ภารกิจของเรา ภารกิจของเราคือ นี่ จับตัวแบบนี้ เออ จับไปต่อเลย รวบรวมโปเกมอนในตำนาน เรียบร้อยนะ ทันเดอร์ โปเกมอนในตำนานประเภทสายฟ้า ในพวก เอ่อ ในพวก Dynamax Battle นี่มันก็จะเป็นการสุ่มนะ จะเป็นการสุ่มแบบโปเกมอนนะ มันจะไม่เหมือนกันนะ ที่เราเจอแต่ละที มาลงทางนี้ ในนี้เราเข้าไปจับมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ข้างในนี้ เราไปจับมาตอนที่เราจับไม่ได้อะ ไอตัวนั้นอะ ตัวที่มันเป็นประเภทน้ำเลเวลเก้าสิบนะ เดี๋ยวจะมาทางนี้กันนะ ทางนี้จะมีโปเกมอนในตำนานอีกตัวหนึ่ง มาลุยกันเลย ถ้ำนี้แหละทุกคน เป็นถ้ำน้ำแข็ง อืม ขึ้นไปทางนี้ก่อน ลงทางนี้ ดู Dynamax Battle ก่อนนะ ตัวม้าเหรอ รอบนี้เลือกเป็นคนนี้แล้วกัน เลือกเป็นซาโตชิมาเมื่อกี้ไม่เก่งเลย แบกเราไม่ไหว ทาไม้ตายแซดไปเลย โอได ปกติตัวม้านี่มันจะมีโปเกมอนนั่งอยู่อีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ หรือว่าร่างแรกของมันจะไม่มีตัวนั่งอยู่ ไม่ทราบเหมือนกันนะ มันเป็นโปเกมอนซีรีส์ใหม่ ตีไม่ค่อยเข้าเลยนะไอ้พวกนี้ เราลุ้นตอนนี้ ลุ้นให้ เอช พี มันหมด <laughs> รู้สึกว่าสู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มันระดับสี่เลยนะเนี่ย ใช่ไหม มันมีสี่ขีด ตีไปเรื่อยๆเลยนะ อุ้ย จะหมดแล้วทุกคน อีกทีเดียวเอง ไฟวิทไป โอเค มาเตอร์บอล เรียบร้อย จับมาได้แล้ว น่าจะโหดอยู่แหละ โปเกมอนตัวนี้ แต่ไม่น่าจะเป็นถึงตำนานนะ ไม่น่าใช่ โอเค เรานอกเรื่องมาละ เราจะไปจับตำนานกัน ทางไหนวะ ลงทางนี้เปล่า ไอเทมเยอะแยะไปหมดเลย ลงทางนี้ปะ อ่า มาตรงนี้ ตรงนี้เราต้องเรียนท่าสเตงนะ เพราะว่าเราต้องดันหิน เอช เอ็ม ศูนย์ สี่ เรียนให้กับ อืม ใครริวไปก็ได้นะ เพราะเราคงไม่ได้ต่อสู้ละ โอเค ดันไป บั๊กเกมทุกครั้งเลยนะ ตอนดันหิน ดันไปนะ เราต้องเอาลงรูนะ โอเค สำเร็จไปอันหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่ง แล้วก็ลงตามไป ฟึบ โอเค มาทางนี้นะ เจอแล้ว ซิสเซอร์ ที่มันต่อสู้กับโงกุล <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นซิสเซอร์โปเกมอน ไปเลยมาสเตอร์บอล ก็ชาเรียบร้อย ไม่ต้องชื่อ โอเค เราจะไม่เดินกลับนะ เราจะเหาะกลับไปแบบเท่ๆ ขี่เมฆสีทองกลับไป <laughs> ผมนี่ขี้โม้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เมฆสีทองสิ เราจะไปด้วย Except ลบ โอเค ออกมาแล้ว เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้ผมขอไปซื้อโปเกบอลเพิ่มก่อนนะ ไม่ใช่โปเกบอลดิ มาสเตอร์บอลนะ เราจะมาซื้อกันในเมืองนี้นะ ซื้อเพิ่มหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะไปตะเวนเจ็ดเกาะละ ผมว่าในแผนที่อันนี้น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีแล้ว นี่มาสเตอร์บอล ซื้อไปสามสิบลูกเลย โอเค ตังค์หมดเลย ซื้อไปสามสิบลูก ตังค์หมดเกลี้ยง ไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยเจ็ดเกาะกันนะ ในแผนที่นี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ เดี๋ยวจะไปตะลุยเจ็ดเกาะ นี่ผมไฟล์มาผิดนะ ต้องมาตรงนี้ โอเค ฉีดไปเลย เรารวย เริ่มจากเกาะแรกเลยนะ เกาะวันไอแลนด์ เกาะวันไอแลนด์ ทางนี้เลย ไป ไปแบบ speed รวดเร็วนะ ไม่ดูเลยนะ Dynamic Battle เสียเวลาเรา ในนี้นะทุกคน แล้วก็รูนี้ เจอแล้ว เอ้ย เกิดอะไรขึ้น โอเค เจอกับตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่มันต้องเป็นตำนานแน่ๆ ต้องเป็นโปเกมอนระดับสุดยอด ได้มาแล้วนะ ไอเทมด้วย โอเค เป็นหินเมกาอีกแล้วนะ ตรงนี้มันจะมีสองรูนะ มีข้างบนตรงนี้อีกรูหนึ่ง รูนี้เราเข้ามาได้นะ แต่ว่าเราจะไม่เจอโปเกมอน เราจะเจอเป็นเจ้าคนเนี้ย เนี่ย เจ้าคนเนี้ยมันยืน แล้วถ้าเราไปคุยกับมันอ่ะ มันจะท้าเราสู้นะ และซึ่งมันสู้หกตัว และเราไม่สามารถใช้กระเป๋าได้นะ ทำให้สู้ยากมากเลยนะ ผมเลยจะไม่ขอสู้นะ มันจะเสียเวลามาก เผลอๆสู้มันเราก็ไม่ชนะด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เกาะที่สองนะ Two Island เกาะที่สอง ทางนี้นะ เข้ามาโปเกมอนในตำนานตัวนี้ เฮ้ย อาเซอุสว่ะทุกคน พระเจ้าที่สร้างโปเกมอนและสร้างมนุษย์ โอเค เรียบร้อยไม่ตั้งชื่อ แล้วก็ได้หินเมกาไฟก้อนนะ โห สุดยอดเลยนะเนี่ย ได้อาเซอุส มีอีกไหม ที่นี่มีอีกไหม อ๋อ รูตรงนี้ โอเค แผนที่นี้มีสองตัวเลยนะ โปเกมอนในตำนาน เฮ้ย อีธานาตัสนะ มาสเตอร์บอล โปเกมอนตัวนี้จะโผล่มาในภาค Sword and Shield นะ ไม่ตั้งชื่อ เสร็จเราแล้ว โอเค แล้วก็ได้ไอเทม ไอเทมโทรศัพท์ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกาะที่สาม เกาะที่สามนี่ถ้าจำไม่ผิดจะมีหนึ่งตัวนะ ที่ survey มา อันนี้ก็เป็นอันที่ผมรู้นะ ถ้าพลาดอันไหนไปก็ขออภัยนะ และถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ยังมือใหม่อยู่นะ มาทางนี้ เอ่อ ทางนี้เป็นทางที่เรามาช่วยเด็กหลงป่านะ ไม่รู้ว่ามันหลงป่าหรือมันตั้งใจหนีออกจากบ้านนะ ในนี้จะมีอยู่ เอ่อ จะมีอยู่จุดหนึ่งนะ จุดหนึ่งที่เป็นโปเกมอนในตำนาน เอ้ย ไม่รู้ว่าตำนานหรือเปล่าอะ แต่ว่ามันจะเป็นถ้ำนะ ถ้ำแบบอย่างนี้นะ นี่ถ้ำนี้นะ เข้าไปเลย มา เป็นตัวนี้นะ ผมก็ไม่รู้นะว่าตำนานหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันไม่ถึงระดับตำนานนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเค แต่ว่ามันก็โผล่มาในภาคซอร์ดชิลเหมือนกันนะ เรียบร้อย เราจะไฟล์กลับไปเลย ที่นี่ แล้วก็ไปขึ้นตั๋วขึ้นเรือนะ เราจะไปต่อกันที่เกาะโฟ เกาะโฟ ทางนี้นะ เกาะโฟ เราต้องเรียนท่า Rock Smash อีกแล้ว ไอ้บ้า Rock Smash เอช เอ็ม หก นะ ให้กับวินดี้ไปแล้วกัน เปลี่ยน Overheat ออกแล้วกัน ไปเลย นี่ทำนี้ มารอบนี้เป็นตัวอะไร เอ้ยแล็กบอซ่าว่า เลเวลเก้าสิบ แล็กบอซ่า Master Ball โอเคกัจช่า ไม่ตั้งชื่อ ได้มาแล้ว แล้วกัจช่า ลืมลืมลืม item รีโมทเอ้ย โทรศัพท์ <laughs> คนละรุ่นกับอันเมื่อกี้ที่เราได้นะ เมื่อกี้สีส้ม อันนี้สีน้ำเงิน เออ แผนที่นี้น่าจะหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่ออีกอันหนึ่งเลย เราไปต่อเกาะต่อไปนะ เกาะที่ห้า เออ เกาะที่ห้านี่ที่ผม survey มามันไม่มีนะ แต่ว่าข้างบนเนี้ยมันจะมีถ้ำนะ มันจะมีถ้ำเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นถ้ำแบบ เออเข้าไปแล้วมี item อ่ะ มันไม่ได้เจอโปเกมอนนะ ผมก็จะขอไม่ survey นะเกาะนี้ เพราะว่า survey มาแล้วมันไม่มี เดี๋ยวเราไปต่อที่เกาะที่หกเลยนะ เกาะซิก ซิกไอแลนด์ อ้าว เข้าไปทำไม อยู่ตรงไหนวะเกาะนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างล่าง มา ทางนี้เลย นี่เจอแล้ว อันนี้คือเราต้องเป็นแชมเปี้ยนก่อนนะ เราถึงจะมาเข้าเกาะพวกนี้ได้ ถ้าเรายังไม่เป็นแชมเปี้ยนเราเข้ามาไม่ได้นะ เฮ้ย โปเกมอนอะไรวะ เหมือนมนุษย์มากเลยนะเนี่ย Master Ball เพิ่งเคยเห็นเลยนะตัวนี้ ไม่ต้องชื่อนะ item เมกามิวทูนะ แต่ว่าเราไม่มีมิวทูดิ วงอูป้า เข้ามาแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีโปเกมอนอยู่นะ แผนที่นี้น่าจะมีอีกจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า นี่ไง มีอีกจุดหนึ่ง โอเค มา ตัวอะไร เฮ้ย โปเกมอนที่มันสู้กับ เอ่อ เซราโอล่านะ ในโลกอนาคตใช่ไหม ที่ซาโตชิมันหลุดไปนะ ภาคซันเอนด์มูน โอเค เรียบร้อย จับอย่างรวดเร็วและ easy นะ เพราะเรามี Master Ball อันนี้เป็นโปเกมอนฟอสซิลนะ ไม่ต้องไปจับมันหรอก ออนไดเมื่อเทียบกับพวกตำนานแล้ว ไปไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่เคยไปเกาะที่เจ็ดนะ โอเค เราจะกลับมาตรงนี้ก่อน แต่มันก็ถือว่าไม่ใช่ตำนานนะ โปเกมอนตัวเมื่อกี้ที่เราจับก็ไม่ใช่โปเกมอนตำนานนะ โอเค มาที่เกาะเจ็ดนะ ฉีดไป มาถึงแล้วเกาะเจ็ด เพิ่งเคยมานะก่อนนี้ แต่ไป survey มาแล้ว มันจะมี เอ้า โดนท้าสู้อีกป่ะ เดินไงให้โดนท้าสู้เนี่ย <laughs> โอเค เราต้องระวังตัวละ เดี๋ยวโดนท้าสู้อีกนะ เฮ้ย โอ้โห ไป ทำเฟี้ยวฟ้าวนะ หันไปหันมา โอเค เรามาถึงถ้ำแล้ว เข้าไปเลย ถ้ำนี้จะมีตัวอะไรเนี่ย ตำนานหรือเปล่า ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย มาเตอร์บอลไปเลย โอเคก็อตชาอย่างรวดเร็ว ไม่ตั้งชื่อนะ ไอเทมด้วย โอเค เรียบร้อย ในตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งนะ ใกล้ๆกันเลย จะเป็นจุดถ้ำนี้ เข้ามาเลยนะ นี่ เฮ้ย อันตบิด โปเกมอนยุง กามโตนะ เรียบร้อย จับได้แล้ว โน ตั้งชื่อ ไอเทม เมกาอีกแล้ว หินเมกาทั้งนั้นเลยนะ อืม ไอเทม ไม่น่าจะมีแล้วนะทุกคน โดนท้าสู้อีกแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ ที่ผม survey มา ถ้ามีอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ แต่ว่าก็ขอแค่เป็นความรู้นะ ผมจะไม่มาจับแล้วนะ เพราะว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้ว เอ้ย ถ้ำนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ไดนาแม็กนี้เป็นเรจิไอนะ เรจิไอนี่ก็เป็นโปเกมอนในตำนานนะทุกคน เป็นโปเกมอนประเภทน้ำแข็ง เดี๋ยวขอจับตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตีไปเรื่อยๆเลย ใช้ท่าประเภทสายฟ้าได้ด้วยนะ ตีไปเหมือนเดิมเลย แต่เรามึนนะตีไม่ออก เป็นภาระทีมมาก ใครริวเราตอนนี้ <laughs> มึนนะตีไม่ออกเลย เปลี่ยนโปเกมอน อ้าว คู่ต่อสู้เรา อ๋อ นึกว่าโปเกมอนหมด ไอ้บ้า ใช้แม็กคุกคิกไป โอเค เอช พี มันเริ่มยุบแล้ว เรียบร้อยนะ จับไปเลย มาสเตอร์บอล ก็อตช่า ไม่ตั้งชื่อ โอเค ได้แม็กรีไว้มาด้วยนะ คงจะหมดแล้วล่ะ ที่ผมรู้นะ รู้แค่นี้นะทุกคน ฮิวก่อน โอเค เดี๋ยวเราชมผลงานของเราที่เราจับโปเกมอนมาได้ในครั้งนี้นะ เออ มันเริ่มตั้งแต่ตัวไหนวะเนี่ย เออ ทุกคน ตัวนี้ผมจับมาได้แล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Fire From Galar นะ ก็ เออ ใครที่อยากดูตอนจับได้ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลงไปในคลิปนี้เลยนะ ก็ได้อัดไว้ด้วยนะ ตอนที่จับได้ นี่ตัวนี้ไงทุกคนที่เราจับได้ใน part นี้ ตัวนี้แล้วก็มีตัวไหนอีกวะ แล้วก็มีการ์ดอน แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนเทพนะ เออ แล้วก็มีซีการ์ด ตัวนี้ไม่ใช่นะ มันวางสลับกันมั่วเลยนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ จับได้ แล้วก็ไฟเยอร์กับ เอ้ย ไม่ใช่ แล้วก็ทันเดอร์กับซีเซอร์ แล้วก็ตัวนี้อาเซอุสด้วย แล้วก็อีธานาตัส ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็แล็กวอซ่า นี่มีหน้านี้อีกนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ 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 โอเค เยอะอยู่นะ แต่ละตัวก็เป็นระดับตำนานระดับเทพทั้งนั้นเลย โอเคครับทุกคน part นี้ผมดอททัชก็จะขอตัวลาไปก่อน นี่ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะ ไม่มีต่อแล้วนะ ภาคนี้ โอเค ลาไปก่อนละ สวัสดีครับ